HUAWEI Mate 50 เผยคอนเซปต์ดีไซน์ชัดเจนนะครับ คาดว่าจะมีรุ่น Kirin 9000 5G แล้วก็ Snapdragon 8 Gen 1 รุ่น 4G พร้อมกับหน้าจอ LTPO รุ่นเปิดตัวกลางปีนี้ปี 2022 ครับ Xiaomi มีการเปลี่ยนดีไซน์โลโก้ใหม่ ใช้สีดำและขาวแทนสีส้มและสีขาวนะครับ แปลกใหม่ แปลกตาดี แต่เอ๊ะ ดูไม่ค่อยชินเท่าไหร่เนาะ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ เช้าๆแบบนี้นะครับ มาดูที่ข่าวของหัวเว่ยเลยนะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะให้พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกๆวัน มาที่ HUAWEI Mate 50 Series นะครับเลื่อนการเปิดตัวออกมาอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับ จนมาถึงปี 2022 แล้ว ล่าสุดก็มีการปล่อยภาพคอนเซปต์ของดีไซน์โทรศัพท์มือถือรุ่นดังกล่าวออกมาเพิ่มเติมครับ โดยตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับหน้าจอไร้ขอบนะครับ ลงโค้ง 2 ด้านพร้อมกับการจัดเรียงกล้องด้านหลัง 3 ตัวในแถบวงกลมสีดำ และจะมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะครับ ในเบื้องต้นคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือถึง 2 รุ่นในซีรีส์นี้ก็คือ HUAWEI Mate 50 และ Mate 50 Pro โดยจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Kirin 500 5G และขออภัยครับ Kirin 9000 5G แล้วก็ Snapdragon 8 Gen 1 ในรุ่น 4G ตัวนี้มาพร้อมกับระบบ Harmony OS 3.0 เวอร์ชันใหม่นะครับ รวมถึงเทคโนโลยีหน้าจอเป็นแบบ LTPO ล่าสุดมีการระบุว่า HUAWEI Mate 50 Series นั้นอาจจะเลื่อนการเปิดตัวไปเปิดตัวในช่วงกลางปี 2022 นะครับ ก็มารอดูกันเนาะว่ากลางปีนี้จะมีข่าวคืบหน้าเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือของฝั่ง Huawei มากน้อยแค่ไหนกันนะครับ
It is my pleasure to introduce MIUI.
มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ Xiaomi เนี่ยเคยผ่านการเปลี่ยนรูปแบบโลโก้มาแล้วรอบหนึ่งนะครับในช่วงเดือนมีนาคมปี 2021 โดยเปลี่ยนจากโลโก้หมี่ที่มีกรอบทรงสี่เหลี่ยมนะครับให้กลายเป็นโลโก้สี่เหลี่ยมแบบมุมโค้งมนแทนนะครับและในปีนี้เนี่ย Xiaomi ก็มีการเปลี่ยนดีไซน์โลโก้แบรนด์ของตัวเองอีกรอบหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยในกรอบมุมโค้งยังใช้มุมโค้งเหมือนเดิมนะครับแต่เปลี่ยนสีของเขาครับจากสีส้มขาวเนี่ยที่เราคุ้นตากันเป็นอย่างดีใช้มาหลายปีด้วยหันไปใช้โลโก้สีดำสีขาวแทนซะแล้ว การเปลี่ยนโลโก้ของ Xiaomi นะครับในครั้งนี้เนี่ยก็แปลกตาดีแหละสำหรับความหมายของโลโก้ที่โค้งมน ทางผู้บริหารเนี่ยบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง บริษัทให้เข้าสู่ยุคการเชื่อมต่อแบบอันชันฉลาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะและดีไซน์โลโก้แบบใหม่ของ Xiaomi ที่เพิ่งเผยโฉมออกมาก็จะเปลี่ยนจากเดิมจากสีส้มขาวนะครับมาเป็นสีดำขาวแทนเนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดนะครับว่าจะมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับส่วนนี้แต่ไม่ได้หมายความว่าโลโก้สีเดิมนั้นจะถูกตัดทิ้งไปเลยซะทีเดียวเนื่องจากว่าโลโก้สีดำขาวเนี่ยจะถูกนำมาใช้กับสินค้า ประเภทอื่นๆแทนนะครับ ก็มารอดูกันอาจจะเป็นในส่วนของ เครื่องใช้ไฟฟ้าไหมที่ใช้เป็นโลโก้สีดำขาว ส่วนมือถือก็เป็นส้มขาวเหมือนเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนเหล่ามือถือใหม่ๆก็ยังใช้โลโก้ส้มเหมือนเดิมนะครับ และอาจจะค่อยๆทยอยเปลี่ยนไปใช้โลโก้ตัวใหม่ที่เป็นดำขาวแทนด้วยกระมัง ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่า ก็ดูไม่ค่อยชินเท่าไหร่แต่ก็ อาจจะมีความหมายที่ดีสำหรับฝั่งของ Xiaomi ก็ได้ ก็เดี๋ยวมารอดูกันอีกทีหนึ่งในเรื่องของข้อมูลและการขยายความเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับ และในช่วงเช้าแบบนี้นะครับ ใครที่อยากที่จะช้อปปิ้งนะ วันนี้แฟนๆข่าวคนไหนอยากจะสนับสนุนช่องของเรานะครับ สามารถไปซื้อสินค้าผ่านทางร้านของเราได้ที่ทาง Shopee นะครับ เดี๋ยวเราดูคลิปต่อได้เลย โปรโมทร้านค้าใน Shopee ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมได้ลองเปิดขายสินค้าผ่านทาง Shopee นะครับ เพื่อนๆคนไหนแฟนข่าวคนไหนนะครับ สนใจอยากจะสนับสนุนช่องหรืออุดหนุนก็สามารถที่จะไปช้อปปิ้งกันได้นะครับ โดยชื่อร้านเราชื่อพรประสิทธิ์รีเทลนะครับ โดยสามารถ search เป็นภาษาอังกฤษได้พรประสิทธิ์รีเทลนี่ หรือพิมพ์ภาษาไทยนะครับ พอเข้าไปในร้านเนี่ยก็จะมีสินค้าขายมากมายเลยครับ สินค้าที่ขายดีของเราอันแรกก็คือแหนมเป็นแหนมชุมชนนะครับ ตัวนี้เนี่ยมียอดขายที่ดีถึง 1,800 ชิ้นเลยนะครับ การันตีรสชาติ สินค้าอันที่ 2 ที่ขายดีเหมือนกันก็คือเปี๊ยะไก่ อันนี้คือไส้แน่นแป้งบางนะครับ ในราคาเพียงแค่ 59 บาทเท่านั้นเอง ลงสินค้าไม่นานยอดขายก็ปาไปเกือบ100 ชิ้นแล้วนะครับ นอกจากนั้นก็มีของสามัญประจำบ้านไม่ว่าจะเป็นผ้าอ้อมนะครับ หนังปลาก็มีนะสาหร่ายก็โอเคนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือกล่องสุ่มของกิน หลายๆคนอยากกินขนมนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรดี สั่งกล่องสุ่มเรามาได้เลย เราจะจัดแบบโอมากาเสะไปให้นะครับ พร้อมของแถมจุกๆนะ ในราคาเพียงแค่199 บาทนะ สนใจก็สามารถที่จะออเดอร์มาได้นะครับ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาเลยว่าสั่งกล่องสุ่มมาจาก YouTube อะไรเงี้ยครับ ก็รับของแถมจุกๆไปนะครับ นอกจากนี้ก็มีของ IT เหมือนกันที่เป็นกล่องสุ่มนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะร่วมลุ้นของกล่องสุ่มของเราได้นะครับ ในราคา 199 บาท มีสินค้ามากมายเลยนะครับ ที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคเนาะ แล้วก็มีสินค้าจัดโปรโมชั่นว่าจะเป็นแลคตาซอยนะครับ ลดราคาพิเศษ กาแฟกระป๋องนู่นนี่นั่น มาม่ากาแฟซองนะครับ มาครบเลยนะ สนใจก็สามารถไปอุดหนุนกันได้นะครับ สินค้าเราจะทยอยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ขอบคุณสำหรับการอุดหนุนและติดตามกันนะครับ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย